สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับพี่ OHdoggy กับเกม Delta Force อ่ามาช้าหน่อยแต่มานะสำหรับ อ่าแนะนำ ผู้เล่นใหม่ ตอนนี้ผู้เล่นน่าจะเริ่มเก่ากันหมดแล้วแหละ เล่นมาเป็นอาทิตย์แล้ว แต่ อันนี้ก็ในแบบฉบับของตัวพี่โอเนาะแล้วก็ใครที่ตามมาจาก Call of Mobile ก็ ไม่รู้ว่าจะตั้งค่ายังไง ไม่รู้ว่าจะแต่งปืนยังไงเกมนี้ค่อนข้างลึกนะครับ สำหรับการตั้งค่าและการแต่งปืน เดี๋ยวพี่โอ๊ตจะมาอธิบายในส่วนที่จำเป็นที่จะต้องรับทราบและรับรู้ให้ฟัง แต่ก่อนอื่นเลย ตอนนี้สปอนเซอร์ใจดีของเรา แมงปอ เข้ามาแล้วนะ Delta Force อ่ะอืมเติมถูกเติมไวปลอดภัย มีเกมชั้นนำให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Call of Duty ที่เรารักนะครับ แล้วก็ Delta Force อ่าใครชอบ จัดเลยเนาะเดี๋ยวพี่โอ๊ตก็จะจัดเหมือนกันเกมนี้ แต่ก่อนอื่นเลย เรามาเริ่มกันที่การแต่งปืนกันก่อน พอดีมีคนถามกันเข้ามาเยอะมากนะ ก็ อยากให้ทำความเข้าใจกันก่อนว่าปืนเนี่ยเราเล่นได้ทุกกระบอกเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอามาเล่นในสถานการณ์ไหน แล้วปืนแต่ละกระบอกเนี่ย มันจะมีความสามารถของมันแตกต่างกันไปนะ แต่สิ่งที่จะต้องมาเข้าใจกันก่อนเลยคือหนึ่งเลย Operator Operator เนี่ยมันจะมีอยู่ สี่ ประเภทนะครับ มี Assault มี Support มี Engineer มี Recon นะครับ Assault ก็จะมีพวก เอ อาร์ เยอะ อ่า Support จะเป็นพวก เอส เอ็ม จี นะครับ Engineer ก็จะเป็นพวก แอล เอ็ม จี แล้วก็ Assault บางบางประเภทนะครับ แล้วก็จะมี Recon ที่จะมีเล่นได้ทั้ง Assault เล่นได้ทั้ง เอส เอ็ม จี บางกระบอก แล้วก็จะเล่น Marksman ได้เยอะ แล้วก็ในมันจะเป็นในส่วนของเนี่ยมันเป็นรูปรูปรูปเป้า snipe อยู่แล้วนะครับ ก็คือเล่น snipe เป็นหลัก เนาะก็ พวกนี้ มันก็ เรียกว่าไงอ่ะ มันแล้วแต่ประเภทการใช้งาน เพราะฉะนั้นปืน สมมุติว่าสมมุตินะ ถ้าหากว่ามีคนพูดว่า เฮ้ย ปืน เค สี่ หนึ่ง เค สี่ สาม เจ็ด เนี่ย เป็นปืนที่ดีที่สุดในเกมเลย แปลว่า ในในการเล่นนะครับ ยี่สิบสี่ คน ยี่สิบห้า คนเนี่ย ก็คือเล่น Assault กันหมดเลย มันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหมเพราะว่าเกมเกมนี้มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ อ่า แต่ถ้าหากว่าเราไปเล่นโหมด Operator อ่า มันไอ Operation โหมด Operation มันจะอีกแบบหนึ่งอันนั้นอ่ะขึ้นอยู่กับปืนละ เนาะว่าเล่นปืนไหนมันมีโอกาสที่จะ รอดสูงกว่าเนาะแต่ถ้าเป็นโหมด Warfare เล่นปืนไหนเล่นเลย เล่นตามความชอบเล่นตามความสะดวกเลย ทีนี้ สิ่งที่ควรรู้นะครับเรามารู้ในเรื่องของการแต่งปืนกันดีกว่านะครับ อ่ะมาดูกันที่การแต่งปืนนะครับ เกมนี้การแต่งปืนค่อนข้างลึกและละเอียดมากๆใครที่ชอบเล่นเกมยิงปืนเนี่ยน่าจะถูกใจกับการแต่งปืนของเกมเกมนี้มากๆเลยนะครับและ happy มากแล้วมันรู้สึกฟิน นะแต่งปืนได้สวยงามแล้วก็ รู้สึกสนุกอ่ะเออผมชอบมากสำหรับการแต่งปืนเกมเกมนี้ อ่ะ เรามารู้กันก่อนว่าอะไรมันคืออะไร อะไรมันคืออะไรก็คือตรงนี้นะครับความเสียหายนะครับความเสียหาย สิบเก้า damage ระยะ สี่สิบเจ็ด ก็คือถ้าคุณยิงระยะที่ไกลกว่า สี่สิบเจ็ด เมตร damage จาก สิบเก้า จะเหลือ สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด ต่อมาควบคุมนะครับควบคุมคือแรงดีดปืนถ้ายิ่งมีควบคุมเยอะแรงดีดปืนยิ่งน้อยแต่ถ้าคุณแต่งปืน เพิ่มควบคุมมาโคตรเยอะแล้วแต่แม่งยังเสือกดีดอยู่แปลว่ามันเป็นที่ตัวชนิดของปืนที่คุณเอามาเล่นมันมีความดีดค่อนข้างเยอะนะครับก็คืออาจจะเป็นที่เพราะว่าอัตราลั่นมันเยอะเกินไปมันเลยคุมแรงดีดปืนยากหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับตัวปืนนะแล้วก็ต่อมา ตัวการบังคับการบังคับเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการยกปืนเร็วการที่วิ่งเร็วหรือ วิ่งแล้วกดเล็งอ่าทำนองเนี้ยหรือการโยกตัวการโยกหลบ reload อ่าพวกเนี้ยจะอยู่ในส่วนของการบังคับต่อมาความเสถียรความเสถียรเนี่ยจะเป็นอยู่ในส่วนของตัว scope scope เล็งนะครับ จะอยู่ในตัวนี้ อ่า ตัวเป้าพวกเนี้ยเวลากดเล็งค้างไว้แล้วมันโยกหรือว่าการที่เราอ่ากดยิงแล้วเป้ามันเขย่าเหมือนขันน็อตหลวมนะถ้ามีในตัวของ เขาเรียกอะไรความเสถียรเยอะนะครับจะทำให้เหมือนขันน็อตแน่นขึ้น ทำนองนั้นเลยนะต่อมาความแม่นยำความแม่นยำเนี่ยจะอยู่ในส่วนของ อ่าพวกเลเซอร์อะไรทำนองนี้หรือการยิงแบบไม่เล็งนะครับบางปืน อ่ามีความแม่นยำค่อนข้างสูงก็คือมันสามารถยิงแบบไม่เล็งเนี่ยได้แม่นอ่ายิงแบบไม่เล็งคืออะไรไม่มันมันมันมีคนไม่รู้จริงๆนะยิงแบบไม่เล็งคือยิงอย่างเงี้ย อ่าทำนองนี้ความเสถียรคือเวลายิง เป้ามันจะไม่ค่อยเด้งไม่ค่อยไม่ค่อยขยับไม่ค่อยดิ้น อ่าทำนองนี้การควบคุมก็คือเวลายิงแล้วสามารถคุมแรงดีด ได้ง่ายนะครับ อ่าทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในส่วนของ อ่าการแต่งปืนทีนี้เนี่ย พอเรารู้แล้วว่าอะไรมันคืออะไร ทีนี้เราจะหยิบปืนไหนมาใช้ในแบบไหนแล้วจะแต่งเป็นแบบไหน อย่างเช่น ถ้าสมมุติเราจะเอา เอส เอ็ม จี มาเล่น อ่า เอส เอ็ม จี ของเราเราอยากได้เล็งยิงดี หรือเล็งยิงเร็ว หรือว่ายิงแบบไม่เล็งได้ดี อ่าทีเนี้ยก็ไปแต่งกันเอาเอง แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีของแต่งบางประเภทอีก อย่างเช่น อันเนี้ยมันค่อนข้างลึก ก็คือยกตัวอย่างปากกระบอกตัวนี้ เพิ่มความเสถียรในการยิงแบบแนวตั้ง ทำให้ปืนเนี่ยมันดีดแนวตั้งอะน้อยลง ของแต่งตัวนี้ ทำให้เพิ่มความเสถียร เอฟ โอ วี แนวนอน ทำให้ปืนเนี่ยสะบัดน้อยลง อ่า ไม่ได้ทำอาจจะไม่ได้ทำให้แรงดีดเนี่ยน้อยลง แต่ว่าทำให้สะบัดน้อยลง งงกันดิ แรงดีดกับสะบัดบางทีมันมันมันนิดนึงอ่ะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงให้เข้าใจ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเอาไปเล่นแล้วจะเข้าใจ เนาะ แต่บางคนยอม ยอมที่จะให้แรงดีดมันเยอะขึ้น แต่ว่า ลดเสียง อ่า ลดเสียงตัวเนี้ย คือเวลาเรายิงเนี่ย มันจะขึ้นเป็นสีแดงใน minimap แต่พอเราหยุดยิงปุ๊บสีแดงหายไปเลย ทำนองนี้ แต่ว่าถ้าปืนที่เป็นเสียงดังๆ ลั่นๆ เวลายิง อ่า สีแดง เวลาเราหยุดยิงแล้วบางทีสีแดงมันยังยังอยู่ แป๊บหนึ่งแค่แวบแค่แวบเดียวอ่ะ แล้วมันก็หายไป เนาะ เราจะเอาแบบแวบหรือแวบแวบอ่าทำนองนี้ก็ไปลอง เลือกกันดู อ่า บางคนอยู่ที่ระยะไกลมากๆ เราใส่เก็บเสียงมันไม่ขึ้นสีแดง อ่า เอ้ย โดนยิงจากไหนวะ ไม่รู้เลย ทำนองนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของการแต่งปืน จะประมาณนี้ เรามาดูในส่วนของการตั้งค่ากันบ้างดีกว่า อ๋อ เดี๋ยวผมขอเข้ามาในหมวดนี้ก่อน เราจะได้มาดูในการตั้งค่าได้ง่ายขึ้น โอเค การตั้งค่ามันจะมีอยู่สองส่วน มันจะมีในส่วนของการตั้งค่าโหมด Operation แล้วก็การตั้งค่าโหมด Warfare อันนี้พี่โอ๊ตจะมาคุยในเรื่องของโหมด Warfare เป็นหลักละกันเนาะอืม แต่มันก็โดยรวมแหละ อ่ะ เริ่มต้นกันที่ตั้งค่าพื้นฐาน ตั้งค่าพื้นฐานจะมีโหมดต่อสู้และโหมดควบคุมนะครับ ตรงนี้คือตัวช่วยเล็ง ตัวช่วยเล็งเนี่ย ถ้าคนที่เป็นมือใหม่ก็แนะนำให้เปิด มันจะเล่นง่ายและยิงง่ายมาก มาดู เนาะ สมมุติว่าเราเปิด ตัวช่วยเล็ง เรากดเล็งปั๊บ เป้ามันดูดเข้าไปหาตัวเลยเห็นใช่ไหมเนี่ยนี่ผมมือผมอยู่นี่นะ ดู แว็บ เห็นปะ มันแทบจะดูดเข้าไปหาเลยแล้วกดยิง กดยิงปุ๊บแม่งดูดล็อกเลยนะครับ ตัวดูดของเกมนี้เนี่ยมันดูดประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเล็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันดูด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ทำไมผมถึงปิด บางครั้งเนี่ยผมเล็งตัวไกล นะครับ แต่ตัวใกล้เนี่ยมันมันดันอยู่ในระดับเดียวกันกับที่เราจะกัดกับที่เป้ามันดูด อืมทำไมผมถึงต้องเล็งตัวไกลวะ บางครั้งตัวใกล้มันหันหลัง ตัวไกลมันหันหน้ามามองมึงอยู่อะอ่า มันต้องยิงตัวที่มองหน้าอยู่ ก่อน อ่า แต่เป้ามันดูดตัวใกล้ อืม กูก็ยิงตัวใกล้ตาย และกูก็ตาย แต่ถ้าสมมุติว่ามันสามารถยิงตัวไกลได้ก่อน แล้วตัวใกล้เนี่ย มันหันหลังกลับมา บางที magazine หนึ่งเรายังยิงทันนะ อืม มันเป็นที่จังหวะ timing เนาะ ผมเลยไม่ได้ใช้ตัวช่วยเล็งนะครับ อันนี้เป็นเหตุผล ต่อมาถ้าใครที่ตามมาจากเกม Call of Duty Mobile ไอตัวเนี้ยคือตัว Sync เอฟ โอ วี นะครับ อ่า Sync เอฟ โอ วี คืออะไร ใครใครอยากทราบไปดูคลิปที่ผมทำใน Call of Mobile <laughs> มันก็คือการ sync ตัว เอฟ โอ วี อ้างอิงจากตัว เอฟ โอ วี ที่เราตั้งตรงนี้ อ่า เอฟ โอ วี ตัวนี้คืออะไร สมมุติเราเปิดนะ เราเปิด เอฟ โอ วี ที่ต่ำนะครับ อ่า ดูนะ เราเห็น อ่า สมมุติอย่างนี้ อ่ะ นี่อย่างนี้ก่อน เราเห็นแค่แขนของตัวละครทางขวา นี่ ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราเปิดตัว เอฟ โอ วี สูง วับ เราเห็นเกือบที่จะเต็มตัวเลย อ่า ทำนองนี้ อันนี้คือตัว เอฟ โอ วี Sync เอฟ โอ วี ก็คือมันมีส่วน มันมีส่วนกับตอนที่เรากดเล็ง อ่า เรากดเล็งตรงนี้ Sync เอฟ โอ วี นะ อ่ะ เรามาลองปิดดู ปิ๊บ ปิ๊บ และกดเล็งใหม่ มันนิดเดียว ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นสำหรับ scope บางตัว scope ที่ไกลขึ้น จะเห็นผลของตัว เอฟ โอ วี อันนี้ถ้าเรามัวมาแต่ทดลองตรงนี้เวลามันจะนานเกินไปนะครับ เอาเป็นว่าผมเปิด เปิด Sync เอฟ โอ วี เนี่ย มันมีส่วนในการที่ทำให้เรายิงแล้วรู้สึกว่าปืนมันนิ่งขึ้นด้วยนะครับ แต่ทำให้ความเร็วในการหันหน้าจอช้าลง เนาะ อ่า ต่อมา บางบางอัน อันไหน อันไหนที่ผมมองว่าไม่จำเป็นผมข้ามไปเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ อ่า ควบคุมเลย เนาะ ควบคุมการเปิด เปิดเอี้ยวตัวยิงนะครับ แล้วก็มีเอี้ยวตัวยิงอัตโนมัตินะ ถ้าในห้องซ้อมเนี่ยในโหมด โหมดเอี้ยวตัวอัตโนมัติมัน มันใช้ไม่ได้นะครับ แต่เอี้ยวตัวอัตโนมัติเนี่ยผมมองว่าสำหรับมือใหม่มีประโยชน์ ซึ่งตัวผมก็เปิดเหมือนกันนะครับ เพราะผมขี้เกียจมานั่งกดตัวเอี้ยวตัวนี้ บางครั้งผมไม่ได้เอี้ยวตัวมันมันก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเอี้ยวได้เนี่ยมันยิ่งดี เพราะบางเหลี่ยมเนี่ย เวลาเราเอี้ยวตัวโผล่แบบเนี้ย อ่าเนี่ยเห็นปะบางครั้งเนี่ย ศัตรูเนี่ยมันเห็นแค่ครึ่งตัวเราอะ กับเราอะเห็นเขาทั้งตัว ไอตัวเนี้ยมีประโยชน์มากแล้วพอยิงเสร็จหักหลบได้ด้วย โอ้ยิงยิงไปหนึ่งตัวหักหลบอ่ายิงปืนหักหลบยิงปืนโยกอย่างนี้เลยนี่โยกโยกแบบโยกเฟี้ยวโยกเฟี้ยวได้เลยอ่ะอันเนี้ยก็แล้วแต่คนถนัดแล้วแต่คนชอบนะครับอ่า นี่ อันนี้คือในส่วนของการเอี้ยวตัว มาดู แล้วก็อันนี้คือ อ่าเอี้ยวตัวอัตโนมัติตามที่ผมบอก เอี้ยวแบบไฮบริดคืออะไร เราสามารถกดค้างและปล่อย กดหนึ่งครั้งและกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อปล่อย อันนี้คือไฮบริด อ่าโอเคนะ ต่อมา gyroscope มีคนหาไม่เจอเยอะมันอยู่ตรงนี้นะครับก็คือจะเปิดตลอดหรือจะปิดหรือจะเปิดเฉพาะตอนเล็งของผมเองผมเปิดเฉพาะตอนเล็งนะเพราะว่าถ้าผมเปิดตลอด เวลาผมเล่นนะมือผมสั่นตลอดเวลา คนดูอ้วกนะครับโอเค อ่ะต่อมา อ่า gyro สลับด้านจำเป็นไหมแล้วแต่คนอ่ะ ต่อมาไอตัวนี้ไอในเกี่ยวกับการหมุนกล้องคือบางครั้งเนี่ย ปุ่มปุ่มปุ่มที่ ปุ่มพวกเนี้ยต่างๆที่ผมปิดไปทั้งหมดอ่ะอ่าบางครั้งเรากดถ้าเราถ้าเราเปิดนะบางครั้งอย่างเช่นเรากดอ่าการเอียงตัวเนี่ยและนิ้วเราเนี่ยยังแช่อยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วเราไปขยับเนี่ยมันก็จะหันหน้าจอตาม อืมแต่ถ้าปิดหมดเลยอ่ะการหันหน้าจอของเราคือเอานิ้วโป้งเนี่ยอยู่แค่ในส่วนของอ่า ผมให้ดูยังไงดี ในส่วนของการหันตรงเนี้ยอย่างเดียว อ่าเอาเขียนหน้าจอหลุด อ่ะทำนองนี้นะครับ ต่อมา อ่าตัวนี้คนถามกันเยอะก็คือตัวของการกระโดดโผนะครับตัวโดดโผเนี่ย อ่าเมื่อเราวิ่งและเรากดหมอบนะครับมันจะทำให้ถ้าถ้าเออพูดผิดโทษทีถ้าเราเปิดไว้นะและเราวิ่งแล้วกดหมอบมันจะกระโดดฟู่ไป ซึ่งผมคิดว่าเกมนี้มันเปิดมาเป็นอาทิตย์แล้ว น่าจะเคยเห็นมีคนทำกันบ้างแล้วมันมันอยู่ตรงนี้นะก็คืออะไรต่างๆที่เราหาไม่เจอที่เป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าเราลองมาค่อยๆหาในนี้ดูนะครับ อ่ามันเป็นภาษาไทยแล้วซึ่งมันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วแหละถ้าใครโหลดจาก store ไทยนะ ต่อมา พูดถึงภาษามีคนถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันแต่พอพอเข้าใจบางทีมันหาไม่เจอนะ เข้าไปที่ตั้งค่าภาษานะครับเลือกข้างบนเป็นภาษาไทยเลือกข้างล่างเป็นภาษาไทยมันจะทำให้เสียงพากย์ในเกมเนี่ยเป็นภาษาไทยอ่าซึ่งมันเฟี้ยวดีและทำการพากย์ได้ดีด้วยอ่าเป็นเกมที่ทำออกมาดูตั้งใจทำอ่ะผมชอบเนาะ ต่อมา ในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกนะครับกราฟิกแล้วก็ อ่าเรียกว่าอะไรอะ เสียงเนาะอ่ะ กราฟิกถ้าให้ผมแนะนำนะครับ เกม เอฟ พี เอส หรือเกมยิงปืนเนี่ย ปรับภาพให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้นะ แต่ถ้ามันต่ำจนกระทั่งเหมือนคนสายตาสั้นเล่นนะครับ มันเบลอไปหมดก็ปรับให้มันสูงขึ้นมาหน่อยก็ได้นะ แต่ frame rate สำคัญที่ frame rate เลย frame rate คือความได้เปรียบและเสียเปรียบในการเล่น ใครมี frame rate เยอะมีความได้เปรียบและมีโอกาสที่จะชนะคนที่ frame rate ต่ำเนาะเพราะฉะนั้น มือถือของแต่ละคน ถ้าใครปรับ frame rate สูงไม่ได้ก็แค่ว่าเสียเปรียบเท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าอ่อนกว่าหรอก แต่ว่าเสียเปรียบนะครับ คนที่ตั้งค่า frame rate ได้สูงกว่า ต่อมา ตัวรายละเอียดอื่นๆของเอฟเฟกตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ปิดให้หมดเลย แล้วเปิดแค่ตัว anti aliasing สักอย่างเนาะมันจะเป็นทำให้ตัวขอบขอบของตัวละครศัตรูที่เราเห็นมันคมมากขึ้น มันมองได้ชัดมากขึ้นเนาะ หลักๆก็มีแค่นี้ นะครับ ส่วนเรื่องเสียงเปิดสุดให้หมดเลยยกเว้นไมค์เพื่อน นะครับ โอเค ตามนี้ ไอ้ระบบ Dolby ก็แล้วแต่ว่าหูฟังเราสามารถใช้งานได้ดีหรือเปล่าเนาะระบบ Dolby นี่ผมก็ยังไม่ได้ลองเนาะอันนี้ยังไม่ได้ลองเลยไม่มีคำตอบนะ ยังไงก็ขอโทษด้วยเนาะ ก็ หลักๆจะเป็นประมาณนี้อ่ะมีมีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็คนถามกันเข้ามาเยอะ เล็งเล็งเอียงเนี่ยเล็งยังไง เนี่ยตัวเนี้ยอ่ามันจะอยู่ในตั้งค่าตัวนี้นะครับ นี่ ตั้งค่าตัวนี้คือเล็งเอียงอ่าต่อมา ตัวนี้คือการเปิดปิดเลเซอร์ นะครับ โอเคแล้วจะมาแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่า ปืนที่เราแต่งเนี่ยอ่ามามาพูดถึงการ ย้อนขอย้อนกลับมาในเกี่ยวกับการแต่งปืนก่อนนะแต่งปืน เราควรมีแค่ เขาเรียกอะไรควรมีสองระบบอ่ะ อ่ามีแค่สองระบบระบบแรกคือ เล็งแบบนี้ได้ ระบบสองคืออาจจะเล็งระยะประชิด อ่าเล็งเล็งแบบเนี้ยมันเร็วมันเร็วมันเร็วมาก เห็นป่ะเทียบกับเล็งอย่างเงี้ยเห็นป่ะมันช้ากว่า ทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งคือถ้าเราถอยหลังเล็งเนี่ย บางครั้งบางครั้งเราเราวิ่งแล้วกดเล็งกับเราถอยหลังและเล็งบางครั้งถอยหลังเล็งอาจจะเร็วกว่านะในบางเหลี่ยมบางจังหวะนะครับลอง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 ดูเนาะ แต่แนะนำกดกดแบบนี้ไปเลยดีกว่าเนี่ยเนี่ย ไม่ไม่ต้องมาสนใจและ เนาะว่า จะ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 เล็งช้าเล็งเร็ว เราเรามีสองระบบมีระบบเล็งช้าระบบเล็งเร็วเล็งช้าก็เอาไว้สำหรับตัวไกลเล็งเร็วก็ตัวใกล้นะ ทำไมถึงต้อง บอกว่า เล่นสองระบบพอเดี๋ยวผมให้ดูวันนี้ อ่าผมมีแต่งแต่งปืนตัวอย่างอันนี้ครบทุกระบบ มีเลเซอร์นะ กล้อง scope คูณได้สองระดับ ไม่พอ กูกูติดอันบนด้วย อ่า แล้วกูติดอันข้างด้วย อ่า เป็นยังไง มาดู <laughs> สมมุติเราเล็ง อ่า กด กดหนึ่งครั้งเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วเรากดคูณ นี่สองสองระบบแล้วนะ นี่ระบบที่สามมีแบบนี้ด้วย ระบบที่สี่หันข้างยิงได้ด้วย อ้าวเฟี้ยวป่ะ ระบบที่ห้านี่เอาเลเซอร์ยิงได้ด้วย นี่ snipe แบบแฟบแฟบอ้าวกดผิดแวบแป๊บเนี่ยอย่างนี้ได้ด้วย คือมันกลายเป็นมันเยอะเกินเนาะเราสามารถเล็งอย่างเงี้ย มันเยอะไป อ่า ผมถึงบอกว่าควรมีแค่สองระบบพอ อ่ะ นี่คือสิ่งที่พี่โอแนะนำมีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่ง สปอนเซอร์ใจดีของเราตอนนี้เข้า Delta Force แล้วนะครับ <laughs> โอเค อ่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะ แล้วเจอกันใน stream เนาะจุบๆ อีกเกมหนึ่งยังยังเล่นอยู่นะ ยังไม่เลิกนะ เจอกัน